กลยุทธ์ในการต่อสู้กับความเจ็บปวด ความสามารถในการหยั่งรู้ ธรรมชาติอันแท้จริงของสรรพสิ่ง ขึ้นอยู่กับ ระดับสติและสมาธิที่ผู้ปฏิบัติสามารถพัฒนาขึ้นได้ ยิ่งจิตสามารถรวมเป็นหนึ่งได้มากเท่าใด จิตก็จะมีความสามารถในการหยั่งรู้ และทำความเข้าใจสัจธรรมได้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังเผชิญอยู่กับความเจ็บปวด หากสมาธิอ่อนแอ เราก็ไม่อาจรับรู้ได้ ถึงความรู้สึกไม่สบาย อันปรากฏที่ร่างกายของเรา อยู่ตลอดเวลา เมื่อสมาธิดีขึ้น แม้แต่ความเจ็บปวดเล็กน้อย ก็มีความชัดเจน ราวกับผ่านแว่นขยาย จนเกินจริง มนุษย์ส่วนใหญ่มีสายตาสั้นในเรื่องนี้ <coughs> หากปราศจากแว่นขยายคือสมาธิ โลกก็จะดูมัวมัวเบลอเบลอ และไม่ชัดเจน แต่เมื่อเรา สวมแว่น คือการมีสมาธิ สิ่งต่างๆก็สว่างไสวได้ชัดเจน ทั้งที่วัตถุนั้นมิได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างไร สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือความคมชัดของสายตาของเรานั่นเอง เมื่อเรามองดูหยดน้ำด้วยตาเปล่า เราก็ไม่เห็นอะไรมากนัก แต่ถ้านำหยดน้ำ ไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ เราก็จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง บางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวเต้นไปมาอย่างน่าสนใจ ในเม็ดน้ำนั้น ถ้าหากเราสามารถสวมแว่นแห่งสมาธิในระหว่างการปฏิบัติธรรม เราจะประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ในจุดที่เจ็บปวด ที่ดูเหมือนแน่นิ่งและไม่น่าสนใจ ยิ่งสมาธิอย่างลึกลง ความเข้าใจในความเจ็บปวดก็จะยิ่งสูงขึ้น ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกตื่นใจที่พบว่าความจริงแล้วความเจ็บปวดนี้มีการแปรปรวนตลอดเวลา จากความรู้สึกแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนแปลงไป ลดลงเพิ่มขึ้นผกผัน และเคลื่อนย้ายไปมาได้ สมาธิและสติจะยิ่งอย่างลึกลง และมีความเฉียบคมมากขึ้น และเมื่ออาการเหล่านี้ถึงจุดน่าสนใจที่สุดแล้ว ทันใดนั้นความรู้สึกก็จะขาดหายไปราวกับม่านเวทีการแสดงได้ปิดลง และความปวดก็หายไปอย่างอัศจรรย์ ผู้ปฏิบัติที่ขาดความกล้าหาญหรือความเพียร ที่จะเฝ้าดูความเจ็บปวด จะไม่มีวันเข้าใจความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ในความเจ็บปวด เราจึงต้องสร้างความกล้าในจิตใจ มีความพยายามอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะเฝ้าดูความเจ็บปวด เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่วิ่งหนีความเจ็บปวด แต่มุ่งหน้าเข้าหามันตรงๆ เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้นกลยุทธ์แรกคือให้กำหนดจิตมุ่งไปที่ความเจ็บปวดโดยตรง และเข้าไปยังศูนย์กลางของความเจ็บปวดนั้น ผู้ปฏิบัติจะพยายามอย่างให้ถึงรากของมัน ดูความเจ็บปวดอย่างที่มันเป็น กำหนดอย่างต่อเนื่อง ความอย่างลึกเข้าไปในความเจ็บปวดโดยไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆบางครั้งเมื่อผู้ปฏิบัติพยายามมากๆก็อาจเหนื่อยล้า ความเจ็บปวดอาจทำให้หมดแรงได้เช่นเดียวกัน หากผู้ปฏิบัติไม่สามารถรักษาความเพียร และสติสมาธิไว้ในระดับที่เหมาะสมได้ ก็ถึงเวลาที่จะถอนจิตออกมา กลยุทธ์ที่สองคือเล่นกับมัน กลยุทธ์ที่สองในการจัดการกับความเจ็บปวดก็โดยการเล่นกับมัน ผู้ปฏิบัติจะเข้าไปหาความเจ็บปวด แล้วผ่อนคลายจิตลง เอาจิตจับที่ความเจ็บปวด แต่ลดความเข้มข้นของสติและสมาธิลงเบาๆวิธีนี้ทำให้จิตได้พักผ่อน เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปดูความเจ็บปวดอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง และหากยังไม่ประสบความสำเร็จก็ถอยออกมาอีก เข้าไปกำหนดแล้ว ถอยออกมาเช่นนี้ 2-3 ครั้ง หากความเจ็บปวดยังรุนแรงมาก และพบว่า จุดตึงเครียด รู้สึกบีบคั้น แม้ว่าจะได้ใช้กลยุทธ์ต่างๆแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะหยุดพัก แต่ไม่ได้หมายถึงการเคลื่อนไหวกายในทันที แต่ให้ปรับสิ่งที่สติเข้าไปรับรู้ก่อน โดยไม่สนใจความเจ็บปวด ให้หันไปกำหนด การเคลื่อนไหวหรือเป้าหมายอื่นๆที่ใช้กำหนดอยู่ พยายามทำให้สมาธิตั้งมั่น ในการเคลื่อนไหวให้มากที่สุด จนได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น การรักษาโรคทางร่างกายและจิตใจ ด้วยสติ ผู้ปฏิบัติต้องพยายามเอาชนะความอ่อนแอของจิตใจทุกรูปแบบ ด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญ ราววีรบุรุษเท่านั้น ผู้ปฏิบัติจึงจะสามารถเอาชนะความเจ็บปวดได้ และเข้าใจมันอย่างที่มันเป็นจริงๆความรู้สึกที่ทนได้ยากอาจเกิดขึ้นได้เสมอระหว่างการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติเกือบทุกคนจะเห็นความทุกข์ทางกายของตน ซึ่งมีอยู่ตลอดชีวิตได้อย่างชัดเจน โดยได้รับการขยายด้วยพลังของสมาธิ ในระหว่างการปฏิบัติเข้มความเจ็บปวดจากแผลเก่า เคราะห์กรรมสมัยเด็ก หรือความเจ็บปวดในอดีต ก็อาจหวนกลับคืนมาได้การเจ็บปวดในขณะนั้นหรือการก่อนหน้านั้นไม่นาน อาจเลวลงอย่างกระทันหันหากสองประการหลังนี้เกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติควรคิดว่าเป็นโชคของตน กล่าวคือ ผู้ปฏิบัติมีโอกาสที่จะรักษาความเจ็บป่วยหรืออาการเรื้อรังได้ด้วยความภาคเพียรอันแรงกล้าของตนเอง โดยไม่ต้องอาศัย ยาแต่อย่างใด ผู้ปฏิบัติหลายคนสามารถเอาชนะปัญหาสุขภาพของตน ด้วยการปฏิบัติกรรมฐานแต่เพียงอย่างเดียว เมื่อ15 ปีมาแล้วมีชายคนหนึ่งป่วยเป็นโรคลมในระบบทางเดินอาหาร มาเป็นเวลานาน เมื่อไปพบแพทย์หมอบอกว่าเขาเป็นเนื้องอกและต้อง ทำการผ่าตัด ชายคนนี้กลัวว่าการผ่าตัดอาจจะล้มเหลว และเขาอาจจะต้องตาย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจมาเข้าปฏิบัติกรรมฐานกับอาตมา ในไม่ช้าเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง ตอนแรกๆก็ไม่มาก แต่เมื่อการปฏิบัติของเขาคืบหน้า จนถึงญาณที่อย่างรู้ความเจ็บปวดอย่างชัดเจน เขารู้สึกทรมานอย่างสาหัส เขารายงานให้อาตมาฟัง อาตมาบอกเขาว่า ถ้าเขาอยากกลับบ้านไปหาหมอก็ได้ แต่อาตมาอยากให้เขาอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วัน เขาคิดดูว่าการผ่าตัดก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าเขาจะไม่ตาย เขาจึงตัดสินใจที่จะปฏิบัติต่อไป เขาต้องทานยา1 ช้อนชาทุกๆ 2 ชั่วโมง <coughs> บางทีความเจ็บปวดกำเริบจนทนไม่ได้ บางทีเขาก็สามารถกำราบมันได้ มันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนาน มีทั้งแพ้และชนะ แต่เขาเป็นคนมีความกล้าหาญมาก ในระหว่างการนั่งสมาธิคราวหนึ่ง ความปวดรุนแรงทำให้ร่างกายของเขาสั่นระริกสั่นเทา เสื้อผ้าชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขารู้สึกว่าเนื้องอกนั้นแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ มีความบีบคั้นมากขึ้นตามลำดับ ทันใดนั้น การรับรู้เกี่ยวกับท้องของเขา หายไป มีแต่ความรู้สึก และก้อนความเจ็บปวดมันเจ็บมากแต่ก็น่าสนใจมาก เขาเฝ้าดูมันโดยมีแต่จิตที่รู้กับความเจ็บปวดเท่านั้นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้น โยคีผู้นั้นกล่าวว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดที่ดังออกมา หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จบลง เขาลุกขึ้นด้วยเหงื่อที่ทุ่มตัว เขาเอามือคลำที่ท้อง แต่ตรงบริเวณที่เคยเป็นเนื้องอกนั้นมันหายไป เขาหายจากโรคนั้นโดยสิ้นเชิง และยิ่งไปกว่านั้นเขาได้ปฏิบัติจนได้เห็นพระนิพพานด้วย หลังจากนั้นไม่นานชายคนนั้นก็ออกจากศูนย์ปฏิบัติไป อาตมาขอให้เขาบอก ให้อาตมาทราบด้วยว่าหมอว่าอย่างไร คุณหมอตกใจมากที่เห็นว่าเนื้องอก หายไป ชายคนนั้น เลิกควบคุมอาหารที่กระทำมา 20 ปี และยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้และมีสุขภาพดี แม้แต่คุณหมอก็เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากับเขาด้วย อาตมาได้พบกับคนจำนวนมากที่หายจากอาการปวด หัวเรื้อรัง โรคหัวใจ วัณโรค แม้แต่มะเร็ง และอาการบาดเจ็บรุนแรงจากสมัยเด็กๆ บางคนหมอไม่รับรักษาแล้ว ทุกๆคนต้องเผชิญความเจ็บปวดที่รุนแรง และพวกเขามีความบากบั่นและกล้าหาญ จนรักษาตนเองได้ ที่สำคัญหลายคนได้รับความรู้ ความเข้าใจสัจธรรมที่ลึกซึ้งมากขึ้น ด้วยการเฝ้าดูความเจ็บปวด ด้วยความกล้าหาญจนได้ญาณทัศนะ ผู้ปฏิบัติไม่ควรท้อถอยจากอาการเจ็บปวด แต่ควรมีศรัทธาและความอดทนบากบั่น จนกว่าจะเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของ ความเจ็บปวดของตนเอง ปฏิปทาที่ไม่หวั่นไหว ปัจจัย ดังกล่าวมานั้น อะไรคือเป้าหมายของการปฏิบัติ เรามาอบรมศีลสมาธิปัญญา กันทำไม เราเข้าใจจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติเป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเราต้องซื่อสัตย์กับตนเอง เพื่อที่เราจะได้รู้ปฏิปทาของตนเองในการบรรลุเป้าหมายนั้นว่า มีมากน้อยเพียงไร <coughs> เราลองมาพิจารณาศีลดู การที่ได้มีโอกาสอันประเสริฐที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และเข้าใจว่าโอกาสนี้มาจากกุศลกรรมเท่านั้น เราควรที่จะพยายามใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ ความหมายอันเป็นนัยยะที่ดีงามของคำว่ามนุษย์ ก็คือความเมตตาและความกรุณาอันสูงส่ง มนุษย์ทุกคนก็ควรที่จะพยายามรักษาคุณสมบัติข้อนี้ให้สมบูรณ์ไม่ใช่หรือ หากเราสามารถปลูกฝังความเมตตากรุณาขึ้นในจิตใจ เราก็จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างกลมกลืนกลมเกลียวกับสรรพชีวิตอื่นๆทำให้มีความสุขคุณธรรมเกิดจาก การคำนึงถึงความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทั้งผู้อื่นและตนเอง การที่คนเรามีศีลธรรมไม่เพียงแต่ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังปกป้องตนเองจากความทุกข์ในอนาคต เราทั้งหลายควรที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำที่มีผลเสีย และประกอบกุศลกรรมซึ่งจะช่วยให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวร กรรมเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของเรา เราเพียงของเราเพียงอย่างเดียวจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งหากเรายึดแนวคิดเช่นนี้เป็นหลักของความประพฤติ การปฏิบัติธรรมและ เป็นหลักของการปฏิบัติธรรมเป็นหลักของชีวิต ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมจะติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งในชาตินี้และชาติหน้า หากเราปฏิบัติกรรมดีเราก็จะได้รับความเคารพยกย่องในชีวิตชาตินี้ นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญและเมตตาเรา และเราจะมุ่งหวังความสุขได้ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป จนกว่าจะถึงพระนิพพาน การประกอบอกุศลกรรมทำให้เสื่อมเกียรติและเสียชื่อเสียงแม้ในชาตินี้ นักปราชญ์จะตำหนิดูหมิ่นเราและเราก็ไม่อาจหลีกพ้นผลของกรรมนั้นในอนาคต เนื่องจากกรรมอาจก่อให้เกิดทั้งผลดีและผลเสีย กรรมจึงอาจเปรียบได้กับอาหาร อาหารบางชนิดมีความเหมาะสม และช่วยบำรุงสุขภาพ ในขณะที่อาหารบางประเภทเป็นพิษต่อร่างกาย หากเรารู้ว่าอาหารชนิดใดมีคุณค่า และรับประทานอาหารนั้นในเวลาและปริมาณที่เหมาะสม เราก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข ในทางกลับกันหากเราไม่อาจอดกลั้นต่อความยั่วยวนของอาหารที่ทำลายสุขภาพและเป็นพิษ เราก็ต้องรับผล เราอาจเจ็บป่วยและทุกข์ทรมาน และอาจตายได้ ผู้ที่รักษาศีลอย่างเคร่งครัดก็จะเป็นผู้น่าเคารพแม้ว่าในจิตใจอาจเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานจากความร้อนใจความโกรธความโลภและความเล่ห์เพทุบายต่างๆที่ยังมีกำลังอยู่มาก ดังนั้นในขั้นตอนต่อไปจึงต้องมีการภาวนาซึ่งเป็นภาษาบาลี หมายถึงการพัฒนาจิตให้ดีงามโดยส่วนแรกของการภาวนา คือการป้องกันอกุศลจิตมิให้เกิดขึ้นและส่วนที่สองคือทำให้เกิดปัญญาในขณะที่จิตปราศจากอกุศลแล้ว จบองค์การ ภาวนา ต่อไปนี้จะเป็นการภาวนา และเฝ้าดูความเจ็บปวดอย่าง กล้าหาญ